อันนี้คืออะไรครับหลวงพ่อ
อ่านี่เป็นหน้าบันหอระฆังสมัย
อืม
อยุธยานะ
ครับผม
กล่าวกันว่าในช่วงยุคของ อ่าพระเจ้าทรงธรรมแหละในช่วงกลางๆนะอยุธยาตอนกลาง
ครับ
นะครับเป็นหน้าบันจำหลักเป็นรูปหน้าตาล
อืม
ก็เป็นหน้าท้าวเวสสุวรรณนี่แหละ
ครับผม
ในที่ของวัดที่ยังหลงเหลืออยู่แล้วก็ยังเป็นหลักฐานว่าของเรานะนะวัดเราเนี่ยมีอายุเก่าแก่มาตั้งแต่ในยุคนั้น
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนเรือนหลังเนี้ยที่จัดเป็นที่
ครับ
เอาของเก่าเอาไว้โชว์เนี่ย
ครับ
นี่แหละคือห้องเนี้ยที่หลวงพ่อเข้ามาอยู่
อ๋อที่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง
ที่ว่ามา ใช่
ว่าตรงนั้นมันถล่มลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เนี่ย ยังมีร่องรอยอยู่
อ๋อข้างบนหลังคาตัวนี้ถล่มลงมาเลย
ที่ เนี่ยที่ว่ามีขอบขอบไม้ขาวๆไหมนั่นเป็นขอบเพดานเป็นเพดาน
ครับผมครับ อ๋อเป็นเพดานตรงนี้ก่อนเป็นเหมือนฝ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ เป็นฝ้าเพดานพังถล่ม
อ๋อ
แล้วก็เข้ามาเนี่ยตรงนั้นเป็นประตูเข้าตรงนี้ท้าวเวสจะอยู่ตรงนี้
ครับ ตั้งอยู่ตรงนี้เดิม
โต๊ะหมู่มีพระพุทธรูปท้าวเวสตั้งอยู่ข้างล่าง
ครับ อ๋อนี่คือจุดที่องค์ปู่ท้าวเวสเคยประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะ
ห้องนี้เรือนหลังเนี้ย
อ่าอยู่ตรงนี้เลยนะ
ครับ
หลวงพ่อบอกว่าอยู่ตรงนี้เลยชัดเจนนะครับเป็นที่เดิม
เมื่อก่อนไม่มีนะตู้พวกเราเนี่ยคือว่ากระจัดกระ
อันนี้มาเพิ่มใหม่หมด
คือรวบรวม
ครับ
เมื่อก่อนก็จะกระจัดกระจายวางไว้ตรงโน้นตรงนี้ก็
อืม
พอมาเป็นเจ้าอาวาสก็เลยมาจัดทำ
ครับ
ตกแต่งให้เป็น ห้องเก็บของเก่าเป็นห้องโชว์ของเก่า
อื มครับผม
เข้าของเครื่องใช้ที่
ครับ
วัดยังหลงเหลืออยู่แล้วก็โดยเฉพาะ
ครับ หน้าบันอืมครับผม
หน้าบันหอระฆังชุดนี้ เป็นเป็น
เป็นไม้เดิมตั้งแต่แรกเลย
ไม้เดิมตั้งแต่แรก
ครับผมและส่วนทางด้านนู้นคืออะไรครับหลวงพ่อ
ก็ทาง นี้ก็เป็น มันเป็นหอระฆังอันนี้ก็คือโครงสร้างหอระฆัง
หอระฆังเดิมเหรอครับ
ใช่ที่อยู่ที่
อ๋อเอาหน้าบันตรงนั้นก็คือหอระฆังตรงนี้
อ่า ใช่ใช่
อันนี้คืออันเดิมไหมครับหลวงพ่อ
อันเดิมครับอันเดิม ที่เขาย้ายมานะ
อ๋อ
อันเดิมที่เขาย้ายมา
โอ้ นี่ก็แสดงว่าอายุประมาณสี่ห้าร้อยปี
สี่ร้อยกว่าปีสี่ร้อยปีขึ้น
อืม สี่ร้อยปีขึ้น
ครับ
นี่เดิมๆนะท่านผู้ชมเดิมๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาผมขอความกรุณาอย่าเอามือไปจับไปแคะไปแกะนะนะครับดูแต่ตามืออย่าต้องของจะเสียนะครับของพวกนี้เนี่ยมันไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เข้ามาดูเถอะแต่อย่าจับอย่าต้องอย่าแกะอย่าแคะ
ครับ
นะนะครับ
แล้วก็เนี่ยอย่างห้องนี้ก็เป็น จัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ของอดีตเจ้าวาด
อ๋ออันนี้คือห้องท่านเจ้าอาวาสคืออยู่ที่นี่กุฏิเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ นี่แหละเขาเรียกคือเรือนสมภารอ่ะ
เรือสมภารครับ
เนี่ยจะมีลวดลายแกะสลักเป็นลายดอกพุตาน
อืมครับ
ที่ดอกใหญ่ที่สุดในเมืองเพชร
อ๋อดอกพุตานนี่คือลายด้านบนลายฉลุด้านบนดอกพุตาน
ใช่ใช่ใช่ ลายดอกพุตาน
นะครับ
อ๋อนี่คือศิลศิลปะ
มีมีรูปหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสองค์องค์แรก
ใช่
อยุธยา
ไหมครับ
เนี่ยรูปนี้หลวงพ่อเปลี่ยน
องค์เอานี้อ่าครับผม
ได้ แล้วก็รูปนี้หลวงพ่อพ่วงรูปที่ห้าแล้วก็หลวงพ่อพระครูจิรวชราภรณ์รูปที่เจ็ด
อ๋อของหลวงพ่อนี่รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับผม
ครับ หลวงพ่อรูปที่เก้า
รุ่นที่เก้าแล้วอืมครับผม
รูปที่เก้า
เลขเก้าเลยสวยเลยครับ
ครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นของเดิม
แล้วทั้งทั้งหมดทั้งหมดนี่คือเป็นของเดิม
ของเดิมเป็นบ้านของบรรดาเศรษฐีบ้านมีปัญหา ผูกคอตายโดนปล้นโดนฆ่า
คือหมายถึงไม้ใช่ไหมครับ
เรือนไม้นี่แหละครับเขาก็ถวายมายกมาถวาย
อ๋อ คือคือเศษซากอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะยกมาหมดเลย
ใช่แต่แต่ตรงนี้คือไอ้ของเดิมที่ย้ายมาจากวัดเดิมอ่ะ
ครับ
อาจจะหมดไปแล้วแต่ว่า
อืม
ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นหลังๆเนี่ยก็คือในช่วงปีสองสามเก้าแปดช่วงที่ว่าหลวงพ่อเกศหรือท่านเจ้าขัวเกศท่านมาสร้างมาสร้างวัดตรงนี้ย้ายวัดมาสร้างตรงนี้ท่านมีวาทะในการ
อืม ครับ ครับ
เทศแสดงพระธรรมเทศนา
อืม ครับ
โยมมีศรัทธาก็ท่านไปเทศก็ถวายบ้านถวายเรือนมาสร้างเป็นกุฏิให้พระอยู่
อื มก็คือยกบ้านให้ทั้งหลังอะ
ยกบ้านทั้งหลังอ่ะ
ครับผม
นี่แหละแล้วก็หลักฐานก็ยังมีตาลปัตรกับหีบคัมภีร์
โอ้ ครับผม
กล่าวกันว่ารัชกาลที่สี่ถวายพร้อมกับที่นั่งรับแขก
อ๋อตาลปัตรนะ
ข้างใน
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ท่านเป็นผู้สวายนะครับแล้วก็ตัวเตียงตั่งที่นั่งอ่าเขาเรียกตั่งที่นั่งนะ
แล้วก็ยังมีบาทสาร
อ๋อบาทสารด้วยบาทเก่าแก่เลยนะ
อ่าเป็นบาทจริงๆนะ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นั่นน่ะ
ใช่ใช่
อ่านะครับตาลปัตรก็เป็นตลาดตาลปัตรสารนะ
แล้วก็ข้าวของในตู้นี้ก็จะเป็นข้าวของอดีตเจ้าวาดแล้วก็เป็นของเก่าสมัยอยุธยาไล่ลงมาจนถึงช่วงรัตนโกสินทร์
อื ม โอ้ทุกอย่างมีค่าหมด
ครับ
ครับ
ก็คือเราจะเก็บจะสะสมไม่ได้สะสมของทุกอย่างมาจัดระเบียบให้ได้สวยแบบนี้
ครับ อืม อ๋อแล้วเราก็มาต่อเติมเพิ่มไปอีก
กุฏิหลัง ใช่
ครับผม
แต่แต่ที่ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยทำมาตั้งแต่ในยุคพศสองพันห้าร้อย
โอ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
้ คือเน้นต่อเติมอย่างเดียวบูรณะ
มี ต่อเติม เก่าไม่ยุ่งเขาใหม่ก็อันอันไหนจะสร้างใหม่ก็คือเสริมอย่างหลังนี้สร้างใหม่
ครับ อ๋อข้างๆนี้
หลังนู้นข้างท้ายสร้างใหม่
แล้วในนู้นมีพระพุทธรูปเก่าๆไหมครับ
ช่วงปีหกห้าหกหกนะปีหกห้าหกหกนั่นไม่ได้นะนี่เป็นพระพุทธรูป
ครับ โอป่าโบราณเลยนะครับ
จีวรดอก โยจีวรดอกพิกุลเนี่ยเป็นยุคสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
อืม อ๋อด้านบนนะ
องค์บนองค์บน
พระพุทธรูปนะครับที่เป็นองค์สำริดหรือเปล่าครับหลวงพ่อ
คือวัดเนี่ยก็จะมีทุก ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจใช่ไหมครับ
แต่ว่าเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อสำริดแล้วก็ทุบลักเขียนลายแล้วเราก็ไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเป็นพระพุทธรูปเก่า
อืม ครับผมแต่ รัตนโกสินทร์แน่นอน
รัตนโกสินทร์
แล้วทำไมตาท่านถึงไม่เท่ากันครับหลวงพ่อ
เท่าแต่เหมือนแต่ตรงปิดทอง
ปิดทอง
อ๋อเหมือนทองกระเทาะไปข้างหนึ่งอืมครับ
ใช่ใช่นั่นแหละ นั่นแหละ อย่างเรือหลังเนี้ยเขาสร้างขึ้นใหม่เมื่อพศห้าร้อย
ครับ
เพราะว่าของเก่าเขาก็เอาออกไป
อืม
อย่างพระพุทธรูปเหล่านี้ก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่แต่เราก็ไปปิดทอง ห้องนี้ก็เป็นที่
ตรงนี้เป็นเสียงใครอะครับผม
เป็นพระที่เป็นที่ตั้งประดิษฐานพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
ห้องนี้เป็นห้องประดิษฐานพระพิฆเนศ
แต่ตอนนี้พระพิฆเนศไม่อยู่แล้วเหรอครับ
อยู่ข้างล่าง
อ๋อ
อ๋อลงเอาไปวางข้างล่างข้างปู่ใช่ไหมครับอ๋อ
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวก็จะเอากลับใช่เดี๋ยวก็จะเอากลับขึ้นมา
ครับผม
เพราะว่า หลายสิ่งพระวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างที่จะต้องกลับขึ้นมาอยู่บนนี้
อืมคือจะใช้เดือนใช้ที่นี่เป็นหลักแหละ
ที่เรายกลง ใช่ก็คือไอ้ตรงนู้นก็จะเป็นที่ตั้งท้าวเวสอย่างเดียว
ครับผม อืมครับ
เพราะว่า บริเวณเนี้ยคือท่านอยู่ของท่านมา มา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 ก่อนแล้ว
มาก่อนแล้ว อืมแล้วก็เอามากลับไว้ที่เดิม
แต่ที่เรายก แต่ที่เรายกลงไปเพราะเราทำการยกกุฏิให้สูงขึ้น
อืมครับผม
เลยกลายเป็นว่าถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ลงไปท่านก็ต้องอยู่บนเนี้ยเป็นปีๆอ่ะ
<laughs> ไม่เสร็จสักทีด้วยนะ
คืองานงานเก่าอ่ะเสร็จหมดแล้ว
ครับผม
แต่เหลืองานใหม่ที่เราทำขึ้นมาก็คือ
แสดงว่าคนบริจาค
อะไรฮะ
บริจาค การลงใช่ครับ
ก็ยี่สิบกว่าไร่
ยี่สิบกว่าไร่โอ้
แต่สามคนนี้คือขายนามาสร้างหลังนี้
อ๋อขายนาเลย
ขายเลย
แล้วเอามาซื้อที่นี่ให้
สมัยนั้นยุคนั้นนาแปลงหนึ่งเพชรบุรีแปลงนาไร่แค่อันนี้ก็จะล้มหน่อย
อ่าฮะ
และถามว่า ช่างที่ทำก็คือเจ้าวาดองค์ องค์ที่หกที่มา
ค่ะ
ครับ
บูรณะที่มาจัดรูปแบบแบบนี้
ค่ะ
ถามว่า ท่านมีฝีมือในการมาจัดระเบียบเอาเรือนที่มาจาก ต่างที่
ครับ
เอามาจัดเข้าระเบียบได้ขนาดเนี้ยแล้วดูมันไม่ขัดไม่เขินไม่อะไรเลย
อืมครับ
นี่แหละมันก็เท่ากับว่า
เอารวมมากันได้
เอามารวมกันได้
อืม
แล้วก็เกิดความ สวยงาม
ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะว่าลาขึ้นมาบนที่นี่นะครับที่เป็นเป็นเหมือนศาลาใหญ่นะครับที่จริงๆแล้วเดี๋ยวตรงนั้นเป็นปูตรงนี้เป็นไม้ไม้คนละสีเสาไม่ตรงกันจริงๆคือมันมีการเอามาจากหลายจากทุกที่นะครับแล้วก็เป็นความศรัทธาจากประชาชนนะครับที่มามอบให้กับทางวัดแล้วก็ตัวหลวงพ่อเองนะครับหรือว่าจะเป็นองค์หลวงพ่อเก่าๆหลายๆรูปเลยเนี่ยนะครับก็พยายามเอามารวมกัน
เนี่ยอย่างชุดเนี้ยสร้างใหม่ก็เป็นไม้ใหม่
อ่าฝั่งนี้นะไม้ใหม่นะ
อ่าเนี่ยนะที่ว่ายังไม่ได้ขัดนะ
อ๋อฝั่งนู้นนะ
อันนี้ไอ้ดำๆเนี่ยของเก่าทั้งนั้น
อืมนะครับ
เนี่ยของเก่า
เพราะฉะนั้นนะครับวัดนี้ต้องบอกเลยว่าท่านใดมาแล้ว เครื่องบินอยากให้ทุกท่านได้อยู่ด้วยความเขาเรียกว่า ความใส่ใจนะอ่าแล้วก็แบบว่ามาจากใจมาจากความศรัทธานะครับไม่ใช่มาส่งส่งมาไหว้แล้วกลับ เหมือนวัดทั่วๆไปจริงๆแล้วของทุกอย่างครับถ้าเราใส่ใจแล้วเราเดินให้เข้าใจอันไหนไม่รู้นี่เลยด้านล่างมีอ่ามีเด็กวัดก็ดีหรือว่าจะเป็นองค์หลวงพ่อเองก็ดีถ้าได้เจอถามหลวงพ่อหลวงพ่อตอบหมดแน่นอนอันนี้ผมมั่นใจ
ถามได้
มาถามได้อ่าหลวงพ่ออยากให้มานะ
คือ คือคุยได้เลยนะว่าทุกจุด
ครับ
ฝาทุกฝา ผ่านมือหลวงพ่อเช็ดมาทั้งนั้น
อ๋อหลวงพ่อทำหมดเหมือนกันครับผม
ทำเพราะว่าไม่ใช่จะใช้ก็อย่างเดียวเราก็ต้องทำด้วย ห้องน้ำทุกห้องหลวงพ่อขัดล้างมาทั้งนั้น
<laughs> ครับผม
คือมันงานบางทียิ่งอยู่นานของสร้างมันก็เยอะสร้างอะไร
ครับ
เอ่ออะไรมันก็มากพระเราก็มีจำนวนไม่มากแต่เราก็ยังได้ศรัทธาญาติโยมเข้ามาช่วยแล้วก็พระที่นี่รักความสะอาด
ครับ อ่า ครับผมหลวงพ่อ
มาดูได้
อืมมาดูมาถามหารายละเอียด
บางคนจะถามว่าทำไมเสาอะถึงมันเอ็น
อ่า นี่หลวงพ่อก็มีคำตอบให้แล้วนะว่ามันเองเพราะมันมาประกอบกัน
ก็บอก เอ็นพอประกอบการและอย่างหนึ่งเพชรบุรีเป็นเมืองมรสุมเสาจะต้องกางเท่านี้เพื่ออะไร
อืม เอามันต้องกาง
ต้องกางขาด้านล่างจะต้องกาง
ให้มันกางออกได้ฐานมันแข็งแรงหน่อย
ใช่ ได้ใช่แต่ถ้าตรงจะไม่มีกำลัง
อืม อืมครับ
นี่คือศาสตร์ภูมิปัญญาชาวบ้าน
อืมครับผม
ศาสตร์ของช่างเมืองเพชร
ครับผมอ่าอันนี้เป็นฉากศาสตร์เก่าด้วยของช่างงานไม้เมืองเพชร
ได้ ตอนนี้ก็กำลังซ่อมบำรุงทำอยู่
นะครับผมแล้วตรงนี้ถ้าสมมติเสร็จหมดแล้วจะเป็นอะไรครับหลวงพ่อ
เดิมเป็นที่ทำอะไรหนึ่งงานบวชมาบวชทำกิจกรรมงานจัดงานบนนี้กินเลี้ยงบนนี้
อื ม ครับ ครับ
ทำบุญรับสังฆทานงานกฐินงานทำบุญในเทศกาล
อืม เหมือนศาลาการประเรียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ทุกอย่างเป็นที่พระอยู่พระอยู่ซีกโน้น
อืม อ๋อเป็นกุฏิด้วย
เนี่ย ใช่แล้วก็ห้องเนี้ยหลังเนี้ย
ครับ
สองห้าศูนย์หกเนี่ย
ครับ
พ่อก็อยู่ตั้งแต่ปีสองสองห้าสี่เจ็ดอ่ะ
อื
ตั้งแต่โบสถ์เนี่ยหลังเนี้ย
ม ครับผม
ส่วน
สองห้าศูนย์หกนี่ก็คือคือคืออะไรครับหลวงพ่อคือตรงนี้ด้านใน
เนี่ย ที่เขาจัดระเบียบ
อ๋อเริ่มจัดระเบียบตั้งแต่ตรงนี้
เจ้าว่า จะตั้งแต่ปีสองห้า สองพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยหนึ่ง
ครับ
สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยสาม แล้วก็สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยสี่นั่นคือได้ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วหลังนั้น
เพราะตอนนี้มันผุมากเกินไปแล้ว
แย่มากกว่าเดิมแย่มากก็เลยก็ต้องเอาออกเนี่ยสรุปสุดท้ายก็คือมาสองพันห้าร้อย
แล้วหลวงพ่อคิดว่าอีกนานจะเสร็จไหมครับ
คิดว่านายภายในปีนี้จะทำให้เสร็จแต่เรื่องการเขียนลายนี่แหละขึ้นอยู่กับฝีมือช่าง
ก็คงทำมาเร็วไม่ได้
เพราะว่าเราใช้ เราใช้งาน handmade ไม่ได้เป็นการวอลเปเปอร์มาติด
อืมครับค่อยๆเขียนทำใหม่ทั้งหมด
เราใช้ handmade ใช่
แต่ยังเปิดรับเจ้าภาพใช่ไหมคะ
ยังเปิดรับครับ
เปิดรับเจ้าภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทุกอย่างผมบอกเลยว่าถ้ามีกำลังมีศรัทธาเรียนเชิญวัดนี้ยังต้องการประธานยังต้องการแรงศรัทธาอีกเยอะเลยนะครับอ่านะหลวงพ่ออยากจะฝากอะไรถึง
ครับมา สามารถมารับได้มาแจกได้
คนที่ชมอยู่ไหมครับหลวงพ่อ
ครับก็ขอฝากนะครับเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสมาเพชรบุรีนะขอให้มาเที่ยวที่วัดนี้นะมาลองมาดูของดี ของวัดสำมะโรงของเมืองเพชรเรานะครับแล้วท่านก็จะเข้าใจว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้พูดได้กล่าวอะไรมาเนี่ยมันก็คงจะเป็นความจริง ที่ได้พูดให้ฟังนะครับให้อยากให้มาพิสูจน์ด้วยตัวของตัวเองมาด้วยศรัทธาครับผม
มาแล้วรวยแน่นอนหลวงพ่อ confirm <laughs>
ครับ
ต้องกลับมาอีก
โอเค ได้ครับนะกราบลาหลวงพ่อนะครับผมขอบคุณครับ
จะต้องกลับมาอีก ครับผมครับผม
สาธุค่ะ